หลายเดือนก่อนผมได้กลับไปที่ที่วัยเด็กของผมโตมา แล้วมันก็เลยทำให้ผมได้พบกับคุณค่าของความธรรมดาในชีวิตประจำวัน ก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึกแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วย เรามักให้ความสำคัญกับความตื่นเต้นประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะการที่เราได้เข้าเรียนมหาลัยครั้งแรก การได้เริ่มทำงานกับบริษัทใหม่ การได้เจอเพื่อนใหม่ๆ วันใหม่ เดือนใหม่ หรือว่าปีใหม่ หลังจากที่เราใช้ชีวิตไปกับช่วงเวลาเหล่านั้นสักพัก ความตื่นเต้นมันก็ค่อยๆลดลงไปตามกาลเวลาที่ล่วงเลย สิ่งเหล่านี้มันคงเป็นเหมือนความเคยชินมั้ง แล้วไอ้ความเคยชินเหล่านี้แหละ มันก็เลยทำให้เราต้องออกไปไล่ล่าค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอด เพื่อมาตอบสนองความต้องการภายในของตัวเอง ที่จริงผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ทำอะไรให้มันตื่นเต้น แต่พอหลังจากที่ผมได้กลับไปสถานที่เดิมๆที่ผมโตมา ได้เจอเพื่อนเก่า ได้เจอครอบครัวที่นานๆจะได้เจอกันครั้ง และไอ้ความธรรมดาเหล่านี้มันกลับกลายเป็นว่ามันมีความทรงจำมากมายอยู่ในนั้น และยิ่งพอผมได้ใส่ใจกับสิ่งตรงหน้า ผมพบรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงที่มีเยอะมากเลยที่เราแทบไม่ได้สังเกต ไม่ว่าจะเพื่อนที่โตขึ้น พวกเราได้คุยกันเรื่องของอนาคตในชีวิตกันมากขึ้น บ้านที่ค่อยๆพังลงตามเวลา พ่อแม่ปู่ย่าที่ดูจะแก่ขึ้นทุกครั้งที่ผมไปเจอ ผมหงอกของเขา รอยตีนกาที่ดูชัดขึ้นมากๆ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออ เราคงเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีก บางทีอาจจะประมาณไม่ถึงห้าสิบปีมั้ง เราอาจจะต้องแยกทางกัน พอผมเริ่มยอมรับความจริงทั้งหมดได้แล้ว มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกขอบคุณกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของผม ไม่ว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดี แต่อย่างน้อยมันก็พาให้ผมมาอยู่จุดนี้ตอนนี้ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกเห็นคุณค่าของความธรรมดาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา การที่เราได้โทรหาคนในครอบครัวสักห้านาทีมันก็เป็นการเติมพลังเติมความสุขให้กับตัวเองได้แล้ว และผมคงรู้สึกเสียใจมากๆเลย ถ้าผมไปเจอคุณค่าของมันอีกทีตอนที่มันเป็นเพียงความทรงจำ คลิปนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เอาไว้คอยเตือนใจตัวเองแล้วกันว่า ให้ใส่ใจกับปัจจุบัน ให้ใส่ใจกับคุณค่าของความธรรมดาในชีวิตประจำวัน คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ไว้เจอกันครับ